กล้วยนะครับไม่ได้มีดีแค่ผลของมันอย่างเดียวนะครับเมนูที่สองนี้นะครับผมจะเอาปลีกล้วยเนี่ยมาทำเป็นทอดมันหัวปลีรับรองว่าจะรสชาติจัดจ้านถูกใจอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปทำกันเลย ทอดมันหัวปลีนะครับ ต้องประกอบด้วยตัวทอดมันที่ทำจากหัวปลีหรือว่าดอกของกล้วยนั่นเองนะครับแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราทำน้ำจิ้มแบบ ง่ายๆกันเป็นน้ำจิ้มอาจาดเริ่มต้นง่ายๆนะครับเริ่มกันเลย เอากระเทียมลงเครื่องปั่นพริกชี้ฟ้านะครับก่อนที่จะเอาปั่นเนี่ยเราหั่นช่วยหน่อย เม็ดใหญ่มาก จากนั้นนะครับก็ใส่ปั่นไปกับน้ำส้มสายชู เราจะปั่นให้แบบ หยาบๆอ่ะไม่ละเอียด ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราจะ เทใส่หม้อเล็ก ต่อมาน้ำตาลนะครับใส่ไปเลยแล้วเกลือใช้ประมาณสองช้อนชา นี่เดี๋ยวเราจะเคี่ยวอาจาดของเราเนี่ยเหนียวนิดนึงตั้งไฟเคี่ยวเลย เคี่ยวนะครับน้ำส้มสายชูเคี่ยวน้ำอาจาดเราเนี่ยให้มันมีลักษณะเหนียวข้นนิดนึงนะครับใช้ไฟอ่อนๆทิ้งเขาไว้เลยขั้นตอนถัดไปเราจะมาเตรียมตัวหัวปลีกันก่อนที่จะเตรียมหัวปลีเนี่ย ให้เตรียมอ่างใส่น้ำแล้วก็บีบมะนาวลงไปมะนาวเดี๋ยวจะช่วยทำให้หัวปลีเราเนี่ย ขาวไม่ดำเรามาจัดการกับหัวปลีกันดีกว่านะครับเราจะลอกใบหัวปลีเนี่ยรอบนอกออก นี่เขาเรียกว่าดอกหัวปลีดอกกล้วยเนี่ย นี่คือดอกกล้วย สุดท้ายมันจะกลายเป็น กล้วยนั่นเองลอกให้ชั้นในเนี่ยเจอแต่แบบสีขาวล้วนๆเลย เราก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า ทุกส่วนจะเป็นสีขาวสวยเลยใกล้ละใกล้ละ ประมาณนี้น่าจะได้ละเดี๋ยวเราหั่นออกนิดนึง นะครับเอาปลีกล้วยเนี่ยล้างน้ำมะนาวเอาเปลือกมะนาวถูๆบ้างก็ได้ วิธีการนะครับเราจะหั่นปลีกล้วยที่ลอกเปลือกออกแล้วเป็นสี่ส่วน ส่วนที่ยังไม่ใช้ก็แช่น้ำไปก่อน หลังจากนั้นก็หั่นมาอีก หั่นครึ่งต่อ หั่นแกนกลางของปลีกล้วยทิ้งไปพอทิ้งแกนกลางไปแล้วเนี่ยเราจะลอกตัวนมกล้วย ที่แก่ๆดอกกล้วยที่แก่ๆออก แช่ในน้ำมะนาวด้วยนะครับเพราะว่า ดำเร็วมากแป๊บเดียวเท่านั้นแหละจากนั้น เราจะซอยปลีกล้วยของเราเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็รีบเอาไปแช่น้ำมะนาวเหมือนเดิมทันทีเลย ตอนนี้นะครับเดี๋ยวกลับไปเช็คน้ำจิ้มของเราดู โอ้โห ตอนนี้กำลังพอดีละ เดี๋ยวเขาเย็นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาจะข้นขึ้นอีกนิดนึง เทน้ำจิ้มพักเก็บไว้เลย ตอนนี้นะครับ เราเตรียมหัวปลีเรียบร้อยแล้ว แช่ไว้เลยอย่างนี้ ไม่งั้นมันดำคามือเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากใส่ส่วนผสมแป้ง ใช้แป้งข้าวเจ้านะครับ เป็นตัวจับทุกอย่างให้แบบติดกันนะครับ น้ำพริกแกงเผ็ดเดี๋ยวเราใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะ ใครชอบแบบเผ็ดๆก็ใส่มากกว่านี้หน่อยได้ มีกะทินะครับ ก็ใส่ไปสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาเพิ่มรสชาติใช้ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ เราจะตีส่วนผสมตรงนี้ให้เข้ากันก่อน มันจะออกแห้งๆนิดนึงไม่ต้องกังวล เพราะว่าเวลาใส่ตัวหัวปลีเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเหลวขึ้นมาทันที จากนั้นนะครับ ใส่ไข่ไก่ไปด้วย ครึ่งฟอง นี่เลย เราจะใส่ใบมะกรูดซอยลงไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหัวปลีใส่ วิธีการใส่หัวปลีเนี่ยง่ายๆ บีบน้ำออก ใส่ลงไป อ่าจากนั้นนะครับ คนส่วนผสมหัวปลีให้เข้ากันเลยกับทุกอย่าง ขั้นตอนนี้อนุญาตให้ใช้มือได้ การใช้มือเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยให้ส่วนผสมทุกอย่างแป้งตัวเครื่องแกงเผ็ดมันเคลือบแบบเขาเรียกเคลือบหัวปลีของเรา พอเข้ากันได้ดีแล้ว ใส่ตัวนี้ลงไปเลย ตอนนี้น้ำมันน่าจะร้อนได้แล้วนะครับ เราก็หยอดลงไป นี่อืมอ้าวพอทีเท่านี้ก่อน ตอนนี้นะครับ ทอดมันหัวปลีเราน่าจะโอเคแล้วกรอบสุกเยี่ยม ดูแวบต้องรอถึงตอนชิมก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้างทอดมันหัวปลีร้อนๆนะครับ จัดลงจานแล้วก็เสิร์ฟทันทีเลยนะครับ รับรองว่าอร่อยเด็ด เอาล่ะ เมื่อทอดได้ที่แล้ว เราก็ต้องกินเลยนะครับ อืม ข้างนอกกรอบ ข้างในเนี่ย ยังมีความนุ่มนวลนุ่มนวลอยู่นะครับแต่ข้างในเนี่ย รสชาติของ เฉพาะตัว เขาเรียกว่าอะไรทอดมันหัวปลีเนี่ยก็อร่อยมากแล้ว แต่รสชาติของอาจาดตัดเข้าไปนิดนึงเผลอแป๊บเดียวมันหมดชิ้นเลย มันอร่อยแบบนี้แหละ เยี่ยมไปเลย เรียบร้อยแล้วนะครับกับทอดมันหัวปลีนะครับเห็นไหมล่ะครับว่ากล้วยนะครับมีประโยชน์แทบจะทุกส่วนเลยทีเดียวดอกมันเนี่ยก็สามารถเอามาทำอาหารได้อร่อยสุดๆไปเลย อร่อยทั้งสองเมนูแบบกล้วยๆก็เสร็จแล้วช่วงหน้าอีกหนึ่งเมนูแค่ชื่อก็กล้วยแล้วทั้งอร่อยทั้งหนึบหนับบอกเลยว่าห้ามพลาด